This whole factory, this is made for seamless pharmaceutical product.
ตรงด้านนี้นะครับ ด้านด้านซ้ายใหญ่ตรงนี้ข้างหลังเราเนี่ยคือผลิต seamless ก็คือลูกเม็ดกลมๆนั่นเอง ให้บริษัทยา ก็คือ site นี้จะเป็น seamless เหมือนกันแต่ว่าเป็น food คือเราแยกกันยาก็ยา food ก็ food
Last factory, we have the this I M T, uh, I N D. All right.
อันนี้จะเป็น อาร์ แอนด์ ดี Center ซึ่งเป็น part ของ Food และ Cosmetic ส่วนตรงนั้นจะเป็นสำหรับยาโรงงานผลิต soft cap ที่ผมไปเคยเจอเนี่ย เขาจะผลิต soft cap เสร็จเป็นเบ้าเนาะเป็นเม็ดเยอะๆ แล้วเขาก็จะ fill ตัวแคปซูลเนี่ยลงไปใน packaging หรือซองที่ site เดียวกันเลย แต่เนื่องจากคุณภาพของโรงงานเนี้ยเขากลัวการปนเปื้อนจาก packaging ที่เอาเข้ามา เขาเลยบอกว่าแยกกันดีกว่า ผลิต soft cap เสร็จที่นี่ปุ๊บขนเป็นเบ้าครับก็คือข้ามถนนไปที่โรงงานนิปโปก็คือโรงงาน packaging ซึ่งจะเป็นตัว fill ตัว soft cap เนี่ยลงไปที่ขวดของเราอีกรอบหนึ่งสงสัยไหมครับฟูจิแคปซูล เจ็ดสิบสอง ปี เป็นบริษัทใหญ่ทำไมไม่ค่อยได้ยินมาก่อนเลย เพราะว่าเขาเป็นบริษัทผลิตให้กับแบรนด์ใหญ่ๆ อย่างเช่นบริษัทยาอย่างทาเคดะแล้วก็บริษัท food ต่างๆ หลายบริษัท เช่นอาซาฮีไปเดินไปดูในร้านต่างๆ ที่ที่ขายเนี่ย
ครับ
ก็คลิกไปอาจจะเห็นฟูจิหรืออาจจะไม่เห็น ก็ได้เพราะว่ามัน
Uh, yes, we will
เป็น policy ของแบรนด์ดังๆที่จะไม่บอกว่า
เหมือน เหมือนดิวกันไว้ว่าไม่บอกนะ
ใครให้ผลิตเชื่อได้เลยว่าเดินไปที่ที่ร้านเนี่ย
เอานะสะกิดเดี๋ยวเขาก็บอก
ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านอะไรที่ขายพวกอาหารเสริมเนี่ยมาจากที่นี่ทั้งนั้นเลย
So here we have, um, so once we make the capsule, yeah, we have the, the shell and the capsule is dried.
ก็หลังจากที่เราที่มันเป็นเม็ดจากห้องที่แล้วนะครับผมก็จะถูก feed มาทางห้องนี้ความสำคัญของห้องนี้ก็คือว่าเครื่องจักรเวลามันผลิตอะไรออกมาเนี่ยมันจะมี variation มีความ
หลุด คิว ซี บ้าง
หลุด คิว ซี บ้าง
อ่า
ซึ่งบางเม็ดอาจจะอาจจะซีลไม่แน่น บางเม็ดอาจจะใหญ่เล็กไม่เท่ากัน เครื่องนี้จะเป็นเครื่องตรวจสอบครับ โดยที่ความสามารถพิเศษของบริษัทนี้ของที่นี่ของญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเรื่องของการที่เราใช้ไม่ใช่คนตรวจสอบ เราใช้ machine เราใช้
This machine measures about eight hundred capsules per minute. So this is, in this particular process, this is the last step of
ผ่าน คิว ซี จากห้องนั้นมาแล้วเนี่ยห้องนี้จะมี สอง part part แรกที่เม็ดจะต้องเจอก่อนก็คือแพ็คลง blister pack ซึ่งเครื่องจะแพ็คอัตโนมัตินะฮะแล้วก็จะมีคุณป้าหรือคุณลุงนั่งอยู่แต่ว่าเนื่องจากตรงนี้มันเป็นเครื่องที่ speed มันต่ำเนี่ยเราแค่เช็คว่ามันมีการ blister มันเหลืออะไรแค่นี้หรือเปล่าพอผ่านมาเป็น blister pack แบบหนึ่ง blister เนี่ยเขาก็จะมาบรรจุในอลูมิเนียม
อ่า
pouch ต่อทางหลังโรงงานที่แล้วเนี่ยมันจะมีบริษัทชื่อ Nippo ซึ่งบริษัทในเครือเดียวกันนั่นแหละ คือเขาจะทำ secondary packaging คือเอาบรรจุลงกล่อง เพราะว่าเราจะไม่ทำโรงงานเดียวกัน
ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดเอาพวก secondary package ซึ่งมาจาก supplier อื่นมารวมตรงนี้เนี่ยเขาถือว่ามันอาจจะเพิ่มโอกาสในการปนเปื้อน
ซึ่งห้องนี้คือห้องสุดท้ายที่คอลลาเจนเราก็จะออกมาแล้วก็ใส่ packaging ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับหลังจากที่เสร็จตรงนี้ปุ๊บก็จะไปใส่ที่โรงงาน
ใช่ครับ
สิบห้า นาทีเมื่อกี้นี้เป็นขั้นตอนที่สอง
And also we have customers from now all around the world, including Europe, North America, and Asia.
นอกจากญี่ปุ่นก็อย่างที่เขาบอกก็คือไปทั่วโลกเพราะว่าแน่นอนว่าชื่อเสียงของเขาก็กระชอนไปไกลทุกบริษัททั่วโลกให้ความไว้วางใจโดยเฉพาะบริษัทที่เป็น pharmaceutical ในต่างประเทศด้วยรวมถึง Rose Gold ที่แรกในประเทศไทยนะฮะ
Soft capsules are contain some active ingredient.
เอาแล้วฟูจิแคปซูลนอกจากเรื่องของไฮเทคโนโลยี การได้รับความไว้วางใจจากโรงงานยาต่างๆทั่วโลก ก็คืออย่างที่เขาโชว์ให้ดูเมื่อกี้นะฮะคือเรื่องของ seamless capsule หรือแคปซูลที่เป็น
ไร้รอยต่อ
ไร้รอยต่อแคปซูลกลมดิกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีเพียงแค่ไม่กี่บริษัททั่วโลกที่ทำตรงนี้ได้ และเขาเป็นเจ้าหนึ่งในเจ้าที่ใหญ่ที่สุด ข้อดีของ seamless capsule ที่ออกจากที่นี่เท่านั้นก็คือว่ามันสามารถที่จะทนความร้อนได้ดี มันไม่ติดกันเป็นก้อนงั้นเนี่ยอยู่อุณหภูมิเมืองไทยบ้านเราพูดได้ว่าเฮ้ยถ้าเป็น seamless capsule ที่นี่คือที่เด็ดที่สุดตัว soft capsule ที่เรากำลังจะทำจากเขาก็เหมือนกันเพราะเราเขากำลังเขาเขามี อาร์ แอนด์ ดี ที่เก่งเพราะฉะนั้นเขาก็คิดได้อยู่แล้วว่าเมืองไทยมันต้องอุณหภูมิเท่าไหร่ มันก็ต้องเป็นตัวที่ไม่ติดกัน